สวัสดีครับผม คอท่อน้ำหม้อน้ำอัลติส2012 มันหัก เปราะมากเลย แค่ดันสายมือไปโดนนิดเดียวก็หักแล้วแต่มันนานแล้วเนาะรถมันติดจากโรงงานมา มันเป็นพลาสติกครับตัวนี้ ของเดิมมันแตกคาท่อเลยครับ ตัวนี้ผมก็เอาอลูมิเนียมเส้นเล็ก4 หุนนะครับ เอามาทุบปลายให้มันเล็กกว่าเดิม แล้วก็มาปั่นเข้ารูเดิม เข้าได้ลึกเลยครับทีนี้ แล้วก็จะใช้กาว ตัวนี้กาวเหล็กครับ ทารอบๆ แล้วก็ยัดเข้าไปแล้วก็ทาด้านนอกอีก ก็ตัด เพราะว่าปันที่ถอดออกมาเพราะว่ามาเปลี่ยนพัดลมหม้อน้ำ เปลี่ยนอะไรต้องถอดมาขนาดนี้เลยเหรอ งงเหมือนกัน โอ้ ถอดน็อตไม่ออก ปัญหาเดียวครับ แล้วมาเจอตัวนี้อีก คอหม้อน้ำตัวนี้ก็หักอีก มันเป็นพลาสติกครับ ของเดิมโรงงานมามันแตกหมดแล้วเนี่ย โดนนิดโดนหน่อยก็หัก เป็นพลาสติกดีนะที่เสีย ถ้าไปเสียระหว่างทางนี่เรื่องใหญ่เลยครับ พอช่างรื้อออกมาดูสิครับ ต้องรื้อขนาดนี้เสียเวลาไปครึ่งวันนะครับ ค่าคอหม้อน้ำก็จะราคาประมาณ220 บาท ค่าช่างไปซื้ออีกก็400-500แล้วครับ เปลี่ยน แล้วก็ท่อน้ำทุกอย่างถ้ามีเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยนะครับ ของผมซ่อมเองผมก็ยังเปลี่ยนไปตามที่เสียครับ อันนี้มันหัก ก็คงไม่มีอะไร อันนี้ก็ซื้อมอเตอร์ของมือสองมาเปลี่ยน ที่จริงมอเตอร์ใส่ของใหม่เลยครับ เพราะถ้าถอดมาขนาดนี้แล้วมันต้องเปลี่ยนของใหม่เลยจะคุ้ม ผมซื้อมาไม่แพงครับ250 บาท มันก็จะถูกหน่อย ถอดมาแล้วอะไรมันก็จะมีเสียบ้างฮะเดี๋ยวรอแห้งแล้วก็ปะกาวแล้วก็ตัดให้พอดีท่อตัวนี้ นี่ครับ เคาะปลายออกเอามาปั่นแน่นเลยครับทีนี้ ตอนนี้ก็ ใส่ท่ออลูมิเนียมแล้ว ก็เหลือแต่ ตัวนี้ครับ ยังสั่งมายังไม่ถึง สั่งมาจาก Lazada 216 16 บาทนี่แหละ 216 บาท เป็นอลูมิเนียมที่สั่งมา มันพร้อมค่าส่งเนาะแต่ราคาจริงมันก็176 บาทเนาะค่าส่งอีก100อีก40 กว่าบาท เดี๋ยวของมาถึงวันที่ 9 ธันวาคม ก็จะใส่ต่อ แค่โดนชนนิดๆหน่อยๆมันก็หักแล้วท่อเนี่ยไม่ทนนะครับมันผุ ถ้าใครเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะ แต่ถ้าเปลี่ยนเลยเนี่ยมันต้องเปลี่ยนทั้งหม้อน้ำดิเพราะนอนหม้อน้ำไม่รั่วมันก็ เปลืองนะครับ แพงด้วย แต่รื้อมาก็เปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยนท่อตรงนี้ คอน้ำตรงนั้นก็เปลี่ยนได้ก็ดีตรงนี้คอมันจะมีวาล์วน้ำตรงนี้นะ ถ้าเป็นอลูมิเนียมได้หมดก็ดี ยกหม้อน้ำขึ้นมาเป็นมาดันในพลาสติกที่รอง เนี่ยรองเหล็กค้ำฝากระโปรงมันจะยื่นออกมาตรงนี้ แล้วงัดยังไงงัดก็ไม่ออก พอยกหม้อน้ำออกมางัดแตกเฉยเลย <laughs> ตอนนี้ก็ใช้งานมาระยะหนึ่งแล้วครับ ใช้งานมาระยะหนึ่งแล้ว ข้อต่อ หม้อน้ำก็ เป็นปกตินะครับ ตัวที่ต่อใหม่ รับรองครับไม่มีปัญหา ใช้ได้ครับ